เจาะประเด็น เน้นความจริง กับรายการ สมรภูมิข่าว 92.5 โดยปรเมศวร์ ภู่โต และทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ สมรภูมิข่าวประจำวันจันทร์นี้นะคะ อยู่ด้วยกันกับดิฉันศลิลนา ภู่เอี่ยมและทีมข่าวคุณภาพจากสวทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีการตัดสินเป็นมติเอกฉันท์ล่าสุดก็คือ 9-0 พิพากษายกฟ้องคดีซึ่งปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะคดีจัดโรดโชว์ไปดูรายละเอียดกันหน่อยจากมติเอกฉันท์ที่ออกมา 9-0 ที่ยกฟ้องคดีนี้นะคะคือปปช.เนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกับพวกอีก 6 คน ประกอบไปด้วยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล นายสุรนันท์เวชชาชีวะบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนและนายรวิโหลทอง พร้อมกันนี้ก็สั่งเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเกี่ยวกับความผิดเรื่องของการเสนอโครงการโรดโชว์ที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วน ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช้ดุลพินิจพิจารณาสั่งอนุมัติงบกลาง มีเจตนาร่วมกันในการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษอันเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบและยังมีการร่วมกันดำเนินการเพื่อให้คณะรัฐมนตรีมีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดทั้งที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกจำนวน2 ล้านขออภัยค่ะ239 ล้าน7แสนบาท ศาลชี้อย่างนี้ค่ะว่า จำเลยที่ 1 ถึง 3 ไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และ 157 แล้วก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.ปี 2561 มาตรา 192 รวมไปถึงมาตรา 123/1 นะคะแล้วก็ไม่มีความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐปี 2542 มาตรา 12 และ 13 พร้อมกันนี้ยังชี้ค่ะว่าจำเลยที่ 4-6 นั้นไม่มีความผิดตามคำฟ้องเช่นกันโดยยังไม่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 จากการไต่สวนพยานหลักฐาน ก็มีการระบุนะคะศาลระบุว่าการที่จำเลยที่ 1 ถึงจำเลยที่ 3 เนี่ยนำเอางบกลาง 40 ล้านบาทมาจัดโครงการโรดโชว์ เป็นการดำเนินนโยบายที่แถลงต่อสภา ซึ่งศาลมีอำนาจวินิจฉัยถึงการใช้งบประมาณเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐแล้วก็เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง โครงการนี้เกิดจากการพิจารณาร่วมกันของหน่วยงานต่างๆไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์และไม่ได้กำหนดเวลากระชั้นชิดเพียงเพื่อเป็นเหตุในการอ้างใช้งบกลาง ประกอบกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็มีความเห็นว่าสมควรที่นายกจะอนุมัติงบกลางนี้ได้ค่ะจึงเป็นดุลพินิจที่กระทำไปบนพื้นฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงเท่าที่มีอยู่ในขณะนั้น อีกทั้งโครงการรถโชว์ที่เกิดขึ้นในเวลากระชั้นชิด แล้วก็ยังกล่าวถึงเรื่องของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายสุรนันท์เวชชาชีวะ ว่าไม่ปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นมีส่วนร่วมหรือแนะนำโดยมิชอบในการเสนออนุมัติงบกลางในการดำเนินการ และไม่ปรากฏพฤติการในการร่วมกันแทรกแซงหรือมีคำสั่งเลือกบริษัทมติชนและบริษัทสยามสปอร์ตเป็นผู้รับจ้างโครงการเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเริ่มการจัดจ้าง แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่ามีการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะอย่างใดนะคะเพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเลือกเฉพาะเจาะจงหรือจะกีดกันผู้เสนอราคารายอื่น ขณะเดียวกันจากการไต่สวนข้อเท็จจริงนั้นได้ความว่า นายสุรนันท์ไม่ได้กระทำการในลักษณะที่เป็นการชี้นำจูงใจหรือให้การสนับสนุนเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้มีบุคคลใดสั่งให้เลือกบริษัทเอกชนทั้งสองเป็นผู้รับจ้าง ซึ่งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษอันนี้เป็นไปตามภายใต้เงื่อนไขการดำเนินโครงการที่กระชั้นชิด ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทำได้ตามระเบียบกฎหมายจึงไม่ได้ใช้วิธีการประกวดราคาตามข้อกล่าวหาจึงขาดในเรื่องเจตนาพิเศษในการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการอนุมัติ โครงการเพื่อทำให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยประการสำคัญที่สุด หลังเกิดเหตุรัฐประหารเลขาธิการนายกสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการนี้นะคะซึ่งคณะกรรมการก็เห็นว่าโครงการโรดโชว์นั้นเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุจึงอนุมัติเบิกจ่ายสอดคล้องกับการสอบสวนข้อเท็จจริง ความรับผิดทางละเมิดก็พบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่กระทำการละเมิดต่อหน่วยงานรัฐ เพราะฉะนั้นฟังได้ว่านายสุรนันท์ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ สำหรับโครงการอีก10จังหวัดในวงเงิน200ล้านบาทนั้นเป็นการดำเนินการที่กระชั้นชิดไม่มีเวลาเพียงพอที่จะใช้ในการวิธีการประกวดราคาและเข้าเงื่อนไขตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุเช่นเดียวกัน ส่วนจำเลยที่ 4-6 จากข้อเท็จจริงทางไต่สวนรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิด ซึ่งกรณีการแบ่งจังหวัดของบริษัทมติชนและบริษัทสยามสปอร์ตนั้นเป็นไปตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและเพื่อทำงานนำเสนอจึงไม่ถือว่าเป็นการตกลงร่วมกันหัวประมูลจึงไม่ผิดตามคำฟ้องนะคะ ล่าสุดคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะหลังจากที่ศาลได้ยกฟ้องในเรื่องนี้นะคะ บอกว่า ถือเป็นการรอคอยความยุติธรรมมานานหลายปีที่ปปช.ฟ้องจนมาไต่สวนแล้วเข้าสู่กระบวนการของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในความรู้สึกเนี่ยก็ถือว่าเป็นความทรมานทางจิตใจของผู้ถูกฟ้องแต่วันนี้ศาลให้ความเมตตากรุณา ดูจากรายละเอียดทั้งหมดจากคำให้การทั้งสองฝ่ายนำมาสู่ผลของการพิพากษาในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับนางสาวยิ่งลักษณ์ถึงข่าวดีที่เกิดขึ้นแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยนางสาวยิ่งลักษณ์ถือเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมน้อยมากแต่เป็นนโยบายรัฐบาลที่ต้องดำเนินการ ขณะที่การล้างมลทินให้คณะทำงานในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยจะทำหรือไม่คุณนิวัฒน์ธำรงบอกว่าก็คงไม่ถึงขนาดว่าล้างมลทินนะคะแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานอย่างสุจริตเพื่อประโยชน์ของชาติพอมีคนฟ้องปปช.สอบมีมูลนำมาสู่กระบวนการทางศาลฎีกานักการเมืองวันนี้ก็พิจารณาตามข้อเท็จจริง ส่วนตัวคุณนิวัฒน์ธำรงก็บอกว่าโล่งใจค่ะ มาที่อีกคนหนึ่งคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขาธิการนายกนะคะ ก็บอกว่าขอบคุณศาลค่ะที่มีมติแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับตนเองแล้วก็จำเลยอีก5คน คำพิพากษาเนี่ยละเอียดพิจารณาทุกแง่ทุกมุม ถ้าได้อ่านคำวินิจฉัยจะเห็นว่าวินิจฉัยด้วยความละเอียดถี่ถ้วน ทำให้ตนเองเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมของไทย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยผลการพิพากษาก็ถือว่ายกภูเขาออกจากอกอีกลูกไปแล้ว คดีเหล่านี้เนี่ยไม่เข้าใครออกใครการที่ต้องเผชิญกับเรื่องนี้มาหลายปีตอนนี้ก็สบายใจถือว่าได้ทำงานหน้าที่เลขานายกในขณะนั้นอย่างครบถ้วนและถูกต้องจึงเป็นการยืนยันในเจตนาแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะถูกฟ้องโดยปปช.และแถลงข่าวมาก็ไม่เคยตอบโต้ค่ะเพียงแต่รอวันที่ศาลจะตัดสิน พอวันนี้ศาลยกฟ้องก็ประจักษ์แล้วว่าพวกเราบริสุทธิ์ แล้ววันนี้ไม่ใช่มาเจอกันครั้งแรกของคณะทำงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งก็นัดเจอกันตลอดทุกครั้งที่มาชี้แจงกับศาลนะคะ ทางด้านนายธนพรศรียากูลค่ะนักวิชาการที่เข้าไปฟังคำพิพากษาในห้องพิจารณาคดีก็บอกว่าทุกอย่างนั้นครบถ้วนนะคะมติ9-0เนี่ยซึ่งผลการพิพากษาจะส่งผลดีต่อนางสาวยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะในคดีที่ถูกดำเนินคดีอยู่ก็คือ รับจำนำข้าวซึ่งมีโทษ5ปี เป็นสัญญาณดีกับ FC คุณยิ่งลักษณ์และปีนี้เนี่ยอาจารย์ธนพรบอกว่าเชื่อว่าจะได้เห็นตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ในประเทศไทยอาจจะใช้โมเดลของพี่ชายคือนายทักษิณเข้ามารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ดำเนินทุกอย่างไปตามขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียจริงๆเดินทางไปแล้วตั้งแต่ช่วง 8 นาฬิกาแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางคือจะไปประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียเนี่ย 4-6 จากนั้นจะไปเยอรมนีและฝรั่งเศสค่ะ นายกบอกว่าการเดินทางไปร่วมประชุมอาเซียนออสเตรเลียที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนั้นมีประเทศอาเซียนเข้าร่วมกันหลายประเทศนะคะนัดหารืออยู่หลายเรื่องจะมีการ หารือทวิภาคีกับนายฮุนมาเนตนายกกัมพูชาและนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ประเด็นที่จะพูดคุยกับนายกกัมพูชาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่คุยกันค้างอยู่แน่นอนว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางของประชาชนทั้งสองประเทศยังมีเรื่องฝุ่น PM 2.5 เรื่องสำคัญพื้นที่ทับซ้อนค่ะแล้วก็การพูดคุยกับนายกมาเลเซียทีนี้จะคุยเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้การเปิดพื้นที่ชายแดนให้มีการค้าขายสะดวกมากยิ่งขึ้น นายกเศรษฐาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยถือเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ของไทยก็จะมีการพูดคุยอำนวยความสะดวกให้คนไทยในประเทศออสเตรเลียเรื่องของการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาการเกษตรนะคะ จากนั้นวันที่ 6 มีนาคมจะเดินทางต่อไปยังกรุงเบอร์ลินของเยอรมนีเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ในงาน International Tourism Berlin ITB ค่ะที่เป็นงานด้านการท่องเที่ยวของเบอร์ลิน พอช่วงบ่ายคราวนี้จะไปต่อที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจะพบปะกับ Volkswagen นะคะแล้วก็จะพูดคุยเพื่อที่จะนำการแข่งขัน Formula 1 มาจัดในประเทศไทย รวมถึงไปครั้งนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินก็บอกว่า จะไปเชิญชวนให้มาตั้งโรงงานในประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับ Volkswagen แล้วก็จะมีการพูดคุยกับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส แล้วก็ไปร่วมงานเทศกาล MIPIM ที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมบริหารการจัดการผังเมืองและโครงสร้างขนาดใหญ่ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปเยอรมนีอีกครั้งหนึ่ง โดยจะถือว่าเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีการพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันคือนายโอลาฟโชนะคะก่อนเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันที่ 14 มีนาคม แล้วก็ช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกันนั้นก็จะมีการพบปะหารือกับนางจีน่าเรมอนโดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา นายกบอกอย่างนี้ค่ะว่าการไปครั้งนี้เนี่ยจะไปหารือเรื่องวีซ่าเชงเก้นนะคะ ข้อตกลง FTA ก็จะไปคุยให้มันสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม แล้วเตรียมสินค้าไทยไปแสดงในต่างประเทศจะเป็นสินค้าอะไรบอกว่ายังไม่เปิดเผยค่ะขอให้ติดตามกันเรื่องค้าขายนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญมากนะคะ ส่วนการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษฉลองวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้ที่จะมีการประชุมจนถึงวันที่ 6 มีนาคมเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่บอกคือจะคุยกันหลายเรื่องนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะเพราะว่านายกเนี่ยเดินทางเยอะมากๆนะคะเดินทางเยอะแต่ว่าการทำงานก็ออกมาโดยจะมีการแถลงผลงานค่ะนายกรัฐมนตรีพูดถึงซูเปอร์โพล ที่บอกว่าประชาชนเนี่ยพึงพอใจการทำงานของรัฐบาลในรอบ 6 เดือนและให้โอกาสอยู่ครบวาระ นายกให้สัมภาษณ์บอกว่ายังมีหน้าที่อีกมากที่ต้องทำ ระหว่างที่เดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิก็โทรศัพท์สั่งงานต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงปัญหาชายแดนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ส่วนภาคเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มมีไฟป่าเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาครม.อนุมัติงบประมาณคืองบกลางนะคะเข้าไปสร้างบุคลากรเพิ่มในการดูแลเรื่องนี้ให้ดีให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์หลังจากกลับจากต่างประเทศวันที่ 15 มีนาคมหรือราว 16 มีนาคม คราวนี้จะมีการแถลงผลงานการทำงานของรัฐบาลในรอบ 6 เดือนถึงความคืบหน้าในด้านต่างๆเช่นเดียวกันค่ะว่ามีเสียงสะท้อนว่า ไปต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยยังไม่มีผลงานเป็นรูปธรรม นายกบอกก็รับฟังนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องมาชี้แจง หากยังทำไม่ดีเอามาปรับปรุง ทีนี้การลงพื้นที่ไปพบปะกลุ่มชายขอบของสังคมเนี่ยนายกก็บอกว่า พวกเขายังต้องการความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก มีหลายภาคส่วนที่ไม่ได้ลงไปนะคะโดยเฉพาะชุมชนแออัดในกรุงเทพ เรื่องนี้เนี่ยอดีตนายกอนันต์ปันยารชุนท่านได้บอกมาซึ่งได้พยายามประสานทีมงานกรุงเทพมหานครอยู่นะคะว่าจะมีการลงพื้นที่อย่างไรนายกย้ำด้วยนะคะว่าภารกิจนั้นมีอีกมากนะคะก็ต้องแก้ไขกันไป ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่นายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรณีถอนย้ายหมุดสปก.อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้นะคะนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีการประชุมกัน วันนี้เนี่ยนายกก็บอกว่าให้เอาเรื่อง มีการประชุมกันเนี่ยที่เรื่องให้เอาที่ดินทำกินของประชาชนเป็นที่ตั้งและเป็นเรื่องใหญ่นะคะ การทำเรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนประเด็นกฎหมาย การทับซ้อนที่ต้องเอาแผนที่ทหาร1:4,000 เป็นหลักตรงไหนเป็นที่ป่าก็ปล่อยไปเป็นป่าไม่ไปก้าวก่ายนายกก็เน้นย้ำค่ะว่าทำอะไรเนี่ยมันต้องมีหลักการถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ผิด ก็ไม่มีการทะเลาะกันแต่ว่าการทะเลาะกันมันก็ดีเพราะว่าจะได้ชำระล้างนโยบายว่าถ้าเราทำถูกต้องทำดีก็จะได้หลุดไปคือต้องสอบถามกันให้ชัดเจนไม่เช่นนั้นเนี่ยประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกินกันสักทีขอย้ำว่าต้องเอาความต้องการประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะ คือผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วมันน่าจะจบศึกเรื่องนี้ได้ไหมนายกบอกไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่แต่ว่าจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเองพูดถึงเรื่องการประชุมที่ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์และนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหาในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนแนวเขตระหว่างอุทยานแห่งชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของกรมป่าไม้ กับสปก.ที่ออกเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เข้าไปในเขตป่า วันนี้ประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล ผู้ที่เข้าประชุมร่วมด้วยนะคะมีคุณอรรถพลเจริญจันทร์สาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินายประกรณ์นินประพันธ์เลขาธิการกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็มีทีมนักกฎหมายประชุมกันด้วยค่ะ เพื่อที่จะหาทางออกเรื่องนี้เพราะว่าปัญหานี้เนี่ยมันยืดเยื้อมาสักระยะหนึ่งได้แล้วนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะในการประชุมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ก็บอกว่าเป็นการวางมาตรการทำงานที่เป็นแนวทางเดียวกันเพื่อใช้ แก้ไขกรณีพิพาทของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และพื้นที่อื่นๆที่เกิดปัญหาแนวเขตทับซ้อนโดยเอาข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดมาคุยกันค่ะส่วนเรื่องคดีต่างๆที่มีการแจ้งความร้องทุกข์ระหว่างสำนักอุทยานกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกับสำนักปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.อันนี้ขอให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงหลังการพิสูจน์แนวเขตด้วยวันแมปให้แล้วเสร็จก่อนโดยแต่ละหน่วยงานที่จะเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้ตามปกติที่ได้รับมอบหมาย มาฟังทางด้านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนายประยูรอินสกุล ก็บอกว่าอนุกรรมการ9หน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจนี้เนี่ยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบแนวเขตพื้นที่ทับซ้อนที่เกิดปัญหาระหว่าง2หน่วยงานก็จะเริ่มที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดซึ่งเป็นข้อพิพาทก่อนต้องเสร็จขีดเส้นเอาไว้ใน2เดือนด้วยการพิสูจน์อย่างละเอียดเพื่อที่จะนำข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้มาเสนอคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติพิจารณาแล้วก็ทำแนวเขตตามแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1:4,000 หรือที่เรียกว่า One Map นั่นเอง แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ จะเป็นผู้ที่ทยอยพิสูจน์สิทธิที่ดินทั้งหมดทั่วประเทศให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะจะไปติดตามเรื่องของความ ยืดเยื้อในการก่อสร้างแล้วก็การทำถนนในโครงการมอเตอร์เวย์สาย 82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วและทางยกระดับ ต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยพูดง่ายๆก็คือ ทางหลวงแจงเหตุพระราม 2เนี่ยนะคะว่ามันล่าช้าแต่ว่าปีหน้าว่ากันว่าจะวิ่งฉิวจะได้อย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
พลิกฟื้นธุรกิจหลังสถานการณ์โควิดจะแก้ปัญหาธุรกิจยังไง
กังวลอะไรไปต่อสิครับ ศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พร้อมส่งเสริมและสนับสนุน SME ให้คำปรึกษาในการดำเนินธุรกิจเบื้องต้น พัฒนาความรู้เพิ่มพูนทักษะ สะดวกในการเข้าถึงข้อมูล องค์ความรู้ทันสมัย ติดต่อขอรับคำปรึกษาได้ที่ ศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจร ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
หายใจเข้า ฝุ่น หายใจออกก็ ฝุ่น
ปกป้องปอดคุณจากฝุ่น PM 2.5 โดยการเช็คค่าฝุ่นผ่านแอปพลิเคชันก่อนออกจากบ้าน สวมหน้ากาก N95 งดทำกิจกรรมนอกบ้าน คุณรู้หรือไม่ หากหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนฝุ่น PM 2.5 เข้าปอดตลอด 1 ปี เทียบได้กับสูบบุหรี่ 1,270 มวน เห็นไหมว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ ช่วยลดพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดมลพิษ หรือพบเห็นโทรแจ้งกรมควบคุมมลพิษ 1650
ทุกครั้งที่คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ต พบโฆษณาเหล่านี้ไหม งานสบายรายได้ดี ทำงานต่างประเทศค่าตอบแทนสูง ซ้ำร้าย กรณีที่เกิดกับผู้เยาว์มักมาในรูปแบบเพื่อนชักชวนค้าประเวณี หรือข่มขู่ โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย หน่วงเหนี่ยวกักขัง และอีกสารพัดรูปแบบ หยุดคิดว่าการค้ามนุษย์เป็นเรื่องไกลตัว ใส่ใจบุตรหลาน และรู้ทันข้อมูลกลโกง เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์
ท่านกำลังฟังรายการสมรภูมิข่าว 92.5 โดยปรเมศผู้โต และทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ช่วงนี้นะคะใครๆก็พูดถึงถนนพระราม2ว่ามันไม่เสร็จสักทีนะคะคือวันนี้นายกเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องของการเรียกนางแพทริเซียมงคลวณิชอธิบดีกรมบัญชีกลางมาหารือ ก่อนที่จะเดินทางไปออสเตรเลียบอกว่า คือเรียกมาคุยเรื่องการดำเนินการตัดเกรดผู้รับเหมา คือจะต้องมีการอัปเกรดบริษัทผู้รับเหมาถ้าผลงานไม่ดีเนี่ยแล้วไม่มีการลดเกรดอย่างนี้เอกชนก็สบายวันนี้ต้องมีการประเมินเกรดซึ่งจะสอดคล้องกับการประเมินเกรดผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างถนนพระราม2นะคะจะทำให้สามารถควบคุมผู้รับเหมาให้ทำตามสัญญาได้เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาก็บ่นกันเยอะไม่อยากให้เดือดร้อนกับโครงการก่อสร้างถนนที่มันไม่เสร็จตามวันเวลารัฐบาลต้องดูแลค่ะ รายงานเพิ่มเติมบอกว่า มีการพูดคุยกับอธิบดีกรมบัญชีกลางนายกเนี่ยเน้นนะคะให้ไปเร่งดำเนินการตัดเกรดผู้รับเหมาแล้วก็แถลงให้สังคมได้รู้ปัญหากรณีที่เกิดขึ้นกับถนนพระราม2คุณสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่ามันจะใกล้จะสงกรานต์แล้วต้องหาทางทำให้บรรเทาสถานการณ์หน่อยทางกรมเนี่ยจะให้ผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการมอเตอร์เวย์สาย 82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วและโครงการทางยกระดับตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยหยุดการก่อสร้างชั่วคราว7วันอันนี้ก็เป็นไปตามแผนทั้ง2โครงการเนี่ยนะคะซึ่งถ้ามันเป็นไปตามแผนเนี่ย มันจะต้องแล้วเสร็จในปีหน้า แต่ตอนนี้มันล่าช้าค่ะเพราะว่าช่วงที่เกิดโควิดบางสัญญาขยายเวลาออกไปล่าช้ามาเกือบ2ปีจากภาวะเศรษฐกิจที่ผู้รับเหมาก็ขาดสภาพคล่องปัจจุบันยืนยันว่าไม่มีผู้รับเหมาทิ้งงานนะคะแล้วก็เดินหน้าก่อสร้างทุกสัญญาซึ่งงานโยธาจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่4ของปี 2568 ส่วนงานติดตั้งระบบเก็บค่าผ่านทางอันนี้กรมเนี่ยจะประมูล PTT Gross Cost นะคะในเดือนมิถุนายนแล้วก็เปิดบริการปลายปี 2568 พร้อมกับทางด่วนสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอันนี้จะเชื่อมแบบไร้รอยต่อด้วยระบบเก็บเงินอัตโนมัติเดี๋ยววันนี้เราไปติดตาม เรื่องราวความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะกับคุณนภศรแก้วคำผู้สื่อข่าวสายเศรษฐกิจของสวทค่ะสวัสดีค่ะคุณนภศรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง
ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดก็กรมทางหลวงและก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่มีโครงการก่อสร้างบนถนนทางหลวงหมายเลข35หรือถนนพระราม2เนี่ยนะคะที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่ก็ท่านก็ได้มีการเชิญผู้รับเหมา ที่ก่อสร้างในเส้นทางดังกล่าวคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วโครงการนี้ที่บนถนนพระราม2ที่กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะตั้งเริ่มก่อสร้างนะคะก็เลยใช้เส้นทางนี้
ค่ะ
ทำให้ปริมาณการจราจรในแต่ละวันประมาณ 256,000 คันต่อวันที่ใช้สัญจรบนเส้นทางนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการก่อสร้างวันนี้คุณสุริยะก็ได้เร่งรัดผู้รับเหมานะคะจริงๆแล้วโครงการทั้งสองทั้งที่พูดมาเนี่ยนะคะทั้งทางด่วนทั้งมอเตอร์เวย์เนี่ย ต้องเสร็จประมาณทางด่วนเนี่ยจริงๆเสร็จปี68แต่ มอเตอร์เวย์เนี่ยจริงๆต้องเสร็จก่อนหน้านี้แต่พอดีด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ก็ทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องขยายเวลาให้กับผู้รับเหมา คือ timeline deadline สุดๆเลยก็คือในเดือนมิถุนายน 2568 ที่จะต้องดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็คืนผิวจราจรให้กับประชาชนนะคะทั้งสองเส้นทางแล้วก็เขาก็จะมาบรรจบกันที่ บางขุนเทียนนะคะทั้งทางด่วนทั้งมอเตอร์เวย์แต่ทีนี้ในส่วนของระหว่างนี้ค่ะระหว่างที่มีการก่อสร้างอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีการติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างเป็นประจำ คือจะมีทีมงานของกรมทางหลวงและก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยติดตามของผู้รับเหมาเนี่ย ทุก1เดือนแล้วก็รายงานกระทรวงแล้วทุก2เดือนเนี่ย ทางกระทรวงคมนาคมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะเชิญผู้รับเหมาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นไปตามแผนไหม
อืม
แล้วก็มีเรื่องของว่าหากงานล่าช้าแต่ละเดือนต่ำกว่า50%ก็อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการต่อสัญญา ก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ยังล่าช้าประมาณ 10-11% เงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ 10-11% นี่เป็นของกรมทางหลวงนะคะแต่ส่วน
อืม
ทางด่วน บางโคร่ดาวคะนองเนี่ยนะคะเร็วกว่าแผนตอนนี้ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ74%นะคะเร็วกว่าแผนตามแผนจริงๆทางด่วนจะต้องเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2568 แต่ทางผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็รับปากว่าจะเร่งรัดให้เสร็จในเดือนมิถุนายน 2568 ก็คือเสร็จเร็วกว่ากำหนด 1 เดือนนั่นเองค่ะ
อืม
ที่ล่าช้ากว่าแผนก็อย่างที่บอกไว้ว่าเพราะก่อนหน้านี้กรมทางหลวงเขา อย่างที่เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะเรื่องของอุบัติเหตุระหว่างการก่อสร้างก็เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็มีการจำกัดเวลาในการก่อสร้างของผู้รับเหมาซึ่งจริงๆผู้รับเหมาต้องมีการก่อสร้างบนเส้นทางนี้ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงแต่ในความเป็นจริงคือปฏิบัติวันหนึ่งได้แค่ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ยิ่งช่วงเทศกาลสำคัญต้องคืนผิวจราจรให้กับการเดินทางช่วงเทศกาลสำคัญปีใหม่สงกรานต์ก็ผู้รับเหมาก็ต้องหยุดก่อสร้างไปมันก็ทำให้งานเนี่ยล่าช้าออกไปอะค่ะ
เห็นว่ามีจะต้องมีผู้รับเหมาที่ขาดสภาพคล่องด้วยเนี่ยตรงนี้ มันจะช่วยกันยังไงคะไอ้เรื่องสภาพคล่องเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะสภาพคล่องนี้ทางรัฐบาลก็จะมีการคืนค่าเคพิจารณาคืนค่าเคให้กับ ผู้รับเหมาตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่จริงๆเมื่อสักครู่นี้คุณสุริยะเขาก็ได้ถามไปว่ามีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนในที่สุดผู้รับเหมาเขาก็บอกว่า
อืม
ใน